เว็บไซต์ลูกยางโลกปลื้มผลงาน สาม นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แม้จะแพ้อิตาลีในศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดแรก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติอิตาลีไป สองต่อสาม เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อสามสิบ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ในศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดแรกที่ตุรกีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ล่าสุดเว็บไซต์ วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม บรรยายชื่นชมผลงานของ สาม นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประกอบด้วย พิมพิชญา ก๊กรัมย์ อัจฉราพร คงยศ และชัชชุอรโมกศรีโดยบรรยายว่า ฝั่งของทีมไทย พิมพิชญา ก๊กรัมย์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทำไป ยี่สิบสาม คะแนน แต่ความพยายามของเธอยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ทีมไทยได้รับชัยชนะ และนอกจากเธอแล้วชัชชุอรโมกศรีกับอัจฉราพร คงยศที่บาดเจ็บต้องออกจากการแข่งขันในเซตที่ สี่ ก็ทำไป สิบห้า และ สิบสาม คะแนนตามลำดับ สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับแคนาดาอันดับ สิบสี่ ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย